ต้องบอกตรงๆว่าเราไม่ได้มีทางเลือกเยอะ เพราะเรายังไม่ได้เป็นสินค้าที่พรีเมียมที่มีคนอยากได้ ที่ทำงานที่น่าสนใจ มันมีอย่างต่อไปนี้ ผมก็ไม่เคยรู้นะว่ามันมีผู้บริหารบางคนเขาคิดแบบนี้ว่า บางทีองค์กรต้องมีความขัดแย้งเล็ก ๆ ภายในบ้าง เพื่อต้องการไอเดียที่มันแตกต่าง
มี8คนทำไมในเมื่อคิดเหมือนกันหมดเลย
ใช่งานดีๆในโลกนี้นะพี่จากประสบการณ์ผมไม่เคยมาจากอินเทอร์เน็ต
จริงเหรอ
ผมยังย้ำเลยนะ บริษัทต่อไปเนี่ยการเปลี่ยนงานบ่อยจะเป็นเรื่องปกติ
Life Hack ตอนนี้เรายังคงอยู่กับดร.รพีรัตน์ ธัญวัฒน์พรกุลนะครับเป็นอาจารย์เป็นที่ปรึกษาด้านการบริหารจัดการองค์กรแล้วก็เป็นเจ้าของเพจดังครับมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ วันนี้ เราจะรวบรวมคำถามที่มาจากผู้คนที่ทำงานกินเงินเดือนหางานอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยรวมทั้งคนที่เพิ่งจบด้วย
ครับ
มาเป็นคำถามที่เลือกไว้7ข้อ
ครับ
ให้อาจารย์ช่วยตอบ
ได้ครับ
ข้อแรกเด็กจบใหม่ควรเลือกทำงานแบบไหนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิต
เอางี้เราพูดเป็นกลางๆ และเป็นตัวอย่างดีกว่าอาจจะไม่ได้หมายความว่าสามารถ
ฮะ
ใช้ได้ทุกกรณี แต่ว่าถือว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันให้เราเอาไปเลือกใช้ดู
ฮะ
เด็กจบใหม่ที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะไปยังไงต่อ เป้าหมายในชีวิตอาจจะยังไม่เคลียร์
จริงๆก็ไม่แปลกนะ
ไม่แปลก เรา
ผู้ใหญ่ทุกวันนี้ตอนเขาอายุเท่าคุณเขาก็งงเหมือนกัน
ก็ถูก ก็ มึนเหมือนกันเราก็มึนอ่ะแต่สิ่งที่มันทำให้เราชัดมากขึ้นคือการทดลอง เราต้องลองทำอะไรบางอย่างก่อน แล้วเราจะบอกว่าผมชอบนะ ผมไม่ชอบนะ แต่ปัญหาคือผมไม่อยากให้เราอะ ไปหาอะไรก็ไม่รู้ แล้วมาคิดว่ามันคือสิ่งที่เราชอบ โดยเราไม่ลอง
เวลาพูดว่าชอบคุณเคยลองทำถึงระดับไหนแล้ว
ถูกต้องใช่ สมมติคุณชอบเป็นนักเขียน คุณเคยเขียนหรือยัง คุณอยากเป็นนักเขียน bestseller คุณได้เขียนสักหน้าไหม คุณเคยมี feedback จากคนอ่านหรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้น อันนี้กลับมาในโลกของการทำงานเนี่ย ผมว่า เด็กจบใหม่ต้องบอกตรงๆว่าเราไม่ได้มีทางเลือกเยอะ
ครับ
เพราะเรายังไม่ได้เป็นสินค้าที่พรีเมียมที่มีคนอยากได้ เราเพิ่งออกจากโรงงานอุตสาหกรรมผลิตนักศึกษาออกมา เราเหมือนเป็น product
คุณยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่ยังไม่ได้โตขึ้นมาโอ้โหนี่ไก่พันธุ์สวยงามแย่งกันซื้อไม่ใช่คุณ
ใช่ ถูก ใช่คนเขายังต้องซื้อเหมาโหลอยู่ เราอาจจะต้องเป็นยอมเป็นเหมาโหลก่อน แต่การไปถูกเหมาโหลเนี่ยเพื่อเข้าไปสู่กระบวนการที่เรา พัฒนาตัวเองใช่
ฟูมฟักตัวเอง
ที่ทำงานที่น่าสนใจ มันมีอย่างต่อไปนี้หนึ่งที่ที่ได้ลองเยอะๆ ที่เขาไม่แบบงี่เง่าแบบ บีบเราให้เราทำแต่เรื่องแบบเล็ก ๆ ต้องแบบที่ที่ให้โอกาสทำได้เยอะๆ หลากหลาย เช่น น้องได้ไปฝึกงานหลายแผนกได้ลองทำหลาย ๆ ด้านนะครับ หรือที่ที่แบบให้ความสำคัญกับเรื่องการพัฒนาคน องค์กรปัจจุบันเนี่ยออกประกาศข่าวคราวเต็มไปหมดว่าองค์กรไหนทุ่มทุนพัฒนาพนักงานตั้งเยอะแยะ องค์กรไหนเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ทำนู่นทำนี่อันนี้น่าสนใจ เพราะเราไม่ได้แค่เรียนรู้จากการทำงานอย่างเดียวแล้วได้รู้จักคนด้วย
คือตรงไหน ได้รับโอกาสถือว่าเป็นเรื่องดีต่อให้มันยากมากเอ้ย
ถูก ทำไปก่อน
ผมเพิ่งจบพี่จะให้ผมทำขนาดนี้เลยนั่นแหละดี
เปลี่ยน mindset ก็รีบ fail ตั้งแต่แรกไง
อืม
อ้าว
จะได้ล้มเหลวเป็น
ถูกแล้วก็จะได้มีเพื่อนเยอะๆเพราะต่อไปนะหลังจากนี้การเปลี่ยนงานจะไม่ได้มาจากการสมัครงานผ่านโลกออนไลน์แล้ว
อ่า อ่า
มันจะมาจากเพื่อนแนะนำ
อ่า
งานดีๆในโลกนี้นะพี่จากประสบการณ์ผมไม่เคยมาจากอินเทอร์เน็ต
จริงเหรอ
ใช่ งานที่ทำให้เราได้เงินเดือนเยอะๆส่วนใหญ่พี่ดูแนะนำผมแนะนำคนนู้นชวนคนนี้ชวนเราอยากเป็นคนที่เขาอยากได้เราก็ต้องยอมเหนื่อยในช่วง
อ่าอ่า
2-3 ปีแรกผมมีสูตรง่ายๆเลย2 ปีแรกถึง3 ปีแรกมึนไปเลยไม่ต้องไปคิดอะไรมากลุยแหลกเลยทำทุกอย่างให้มากที่สุด
คือมันจะเกิดฝีมือขึ้นเอง
ใช่สมมุติฐานที่น้องบอก อันนี้ใช่ไหมอันนั้นใช่ไหมเขียนมาเลยนะเราไปหาที่ทำให้หมดเลย
อ๋อ
ลุยไปเลยทดลองไปเลยแล้วตอบโอ้ไม่ใช่แล้วลองกับพี่ดูแล้วไม่ใช่ลองกับพี่คนนั้นแล้วไม่
อ่า อ่า
work ลองนี่ไม่ work เอ้าก็จะได้เหลือน้อยลง
ข้อแม้สำคัญคือคุณต้องลอง
ลองครับลองแต่ไม่ใช่แบบลองปุ๊บเอ้ยไม่เอาแล้วเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อกูเผ่นแล้ว
โอเค แต่อย่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนะ
ใช่
ข้อที่สองทำไมหลายองค์กรชอบให้เงินเดือนคนมาใหม่มากกว่าคนเก่าๆเสมอ
คนใหม่มันน่ารัก คนใหม่มันหล่อ
<laughs> อ่า
คนใหม่มันสวยคนใหม่โปรไฟล์ดูดีเพราะอะไรข้อเสียของคนเก่าคืออยู่กันมานานเห็นมาตั้งนานแล้วว่า
คนใหม่มัน อ่า มันคุ้นหน้าไปแล้ว
คุ้นแต่ผลงานเลยมองไม่ค่อยคุ้นไงเพราะคนเก่าไม่ PR คนเก่าก็คือเน้นผมรักพี่ผมรักองค์กรผมไปเน้นเอา emotion นำ
อ่า
บดบังผลงานตัวเอง
คนใหม่มาพร้อม reference ว่าผมทำอะไรมาบ้าง
อ้าวโห ทั้งที่อาจจะสู้คนเก่าไม่ได้
แต่มันเข้าตากว่า
ใช่คนเก่านะครับ
อันนี้คือธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ครับใช่มันเป็น perception ล้วนๆเลย
อ๋อ
คนเก่าเนี่ยที่ทำงานเบื้องหลังเก่งๆเยอะแต่ไม่รู้จักใช้วาทศิลป์หรือวิธีการนำเสนอ
อ่า เพราะหรือคิดว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องไปใช้ เกี่ยวไหม
ก็อาจจะมีเป็นไปได้สังคมอาจจะมองว่าเฮ้ยทำอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเลียนายหรือเปล่า
อ่าอ่า
ทำอย่างนี้เขาหาเราประจบหรือเปล่าจริงๆไม่เกี่ยวผลงานก็คือผลงานไงเราก็ต้องพูดใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
กรณีของคนใหม่เนี่ยมันมีความซับซ้อนเพิ่มเติมก็คือว่า ถ้าเราจะเพิ่มเงินเดือนให้คนเก่าเยอะๆ
ครับ
บางทีมันก็ยากเพราะคนเก่ามีเยอะ
อืม
อยู่ดีๆคนนี้เก่งเราก็ต้องมานั่งหาเหตุผลว่าทำไมคนนี้ได้เยอะกว่าคนนั้น
อืมอืม
ง่ายที่สุดก็คือให้มันเท่ากันแล้วกัน
อ่า
เชื่อ
แต่คนมาใหม่มันแยกจากกลุ่มนี้แล้วไม่เกี่ยวกั่น
ใช คนมาใหม่มันจะกลายเป็นคนเก่าแล้วก็จะเข้าสู่ปัญหาเดิม
อ่า
หลายที่
ครับ
ชอบมองว่าคนใหม่มาการให้เงินเดือนเยอะๆไม่แปลกเพราะเราต้องไปเอาตัวเขามา
อ่า
แล้วก็เลยด้อยค่าคนเก่าซึ่งคนเก่าเก่งกว่ามีแต่มันไปยึดติดตรงที่ว่ากลัวคนข้างในไม่พอใจ
อ่า อ่า อ่า
กลัวคนนี้คิดมากกลัวคนนั้นคิดมากผมว่าเนี่ยคือปัญหาที่มันเป็นปัญหาทางใจมากกว่า
อ่า โอเค
ไม่ได้เป็นปัญหาทางเรื่องจริงอะ
อ่า
เนาะ
แต่ในทางธรรมชาติมันก็มีแน่นอนอะไรแปลกใหม่มันก็กระจุ๋มกระจิ๋มอะไรว่ากันไปนะครับอันนั้นมนุษย์นะ
ใช่ ถูก ครับ ใช่
ข้อ3ทำไมคนที่เปลี่ยนงานบ่อยๆจึงมักจะถูกมองในแง่ลบ
มันเป็นค่านิยมความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งในสังคมในเวลาคัดเลือกคนเขาตีความ
เฮ้ยแต่มีผลนะตอนผมเลือกลูกน้อง คนนี้มาเพราะอยู่มาแล้ว 8-9 องค์กรทั้งนี้ไม่กี่ปีเองผมก็แบบเฮ้ย
เขาผิดตรงไหนอะพี่
มันดูมันอยู่ที่แล้วไม่กี่เดือนเองอะ
ถ้าเราแยกย่อยให้ได้ว่าเขาเปลี่ยนงานบ่อยเพราะเขาก้าวหน้าเฮ้ยโอเค
อืม อ๋อโอเค
แต่ถ้าเขาเปลี่ยนงานบ่อยเพราะเขาหนีตาย
<laughs>
เช่นโอ้กูไม่ได้แล้วทะเลาะกับนายหนีอีกแล้วไปที่ใหม่ก็ทะเลาะกับเขาอีกแล้ว
อ่า อ่า
แล้วการเปลี่ยนงานของคนกลุ่มนี้ดูง่ายๆตำแหน่งเดิมตลอด
อ่า
เปลี่ยน5ปีเปลี่ยน 5ที่นะ
ไม่เห็นขึ้นอะไรเลย
ไม่ขึ้นเลยแล้วเงินเดือนก็จะแบบว่าไม่ได้สูงมาก
อ่า ก็ไม่ได้ไปดีกว่าเดิมสัก
ใช่แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนตำแหน่งเดิมแต่เงินเดือนพุ่งปี๊ดเงี้ยเช่นเคยเงินเดือนเท่านี้ขึ้นมา 50% เฮ้ยเราต้องตั้งคำถามแล้วมันได้ยังไงแล้วทำไมถึงอยากเปลี่ยนก็จะได้หาคำตอบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่บางทีบริษัทเนี่ย
อ่า
ผมว่าแพ้ฟาวตรงที่ว่าเราไปตัดสิทธิ์คนที่เปลี่ยนงานบ่อยโดยการเอาคำว่าบ่อยเป็นตัวคัดกรอง
อืม อืม
ผมยังย้ำเลยนะบริษัทต่อไปเนี่ยการเปลี่ยนงานบ่อยจะเป็นเรื่องปกติ
ก็แปลว่าในมุมมองของอาจารย์คือบ่อยไม่ใช่เรื่องผิดเพียงแต่ว่าเหตุผลของความบ่อยเท่านั้นเอง
ใช่ ถูกต้อง
เป็นเหตุผลแบบไหน
ใช่เราใช้อะไรมาคัดกรองนะฮะ
ฮะ ข้อ4เคมีกับคนในทีมสำคัญแค่ไหนถ้าเคมีไม่เข้ากันมันจะไม่ work จนถึงขนาดอยู่ด้วยกันไม่ได้เลยเหรอ
พี่เชื่อเรื่องของเคมีในการทำงานเป็นทีมไหมผมถามต้องถามพี่ดูพี่ดูเชื่อ
ผมเชื่อนะ
เพราะอะไรครับ
คนนี้เก่งแต่เอาไปทำกับคนนู้นดีกว่าเพราะไอ้นี่เก่งแต่อยู่กับคนนี้แล้วไม่เก่งอ่ะ
อ๋อ มันมีหลายแง่มุม
อืม
คือทีมเวิร์กในองค์กรเราอยากได้แต่หลายๆครั้งผมไปเจอว่าเคมีได้ทีมเวิร์กได้แต่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์มี
ใช่ อ๋อมันไม่มีอะไรคิดต่างกันเลย
ก็เอ้ยพี่ตามพี่ว่าไงผมเชื่อโอ้ใช่ครับพี่ดีครับผมถูกต้องครับท่านอย่างเงี้ย
เออ <laughs> อ่า
มันเลยไม่มีใครคิดต่าง ผมก็ไม่เคยรู้นะว่ามันมีผู้บริหารบางคนเขาคิดแบบนี้ว่า บางทีองค์กรต้องมีความขัดแย้งเล็กๆภายในบ้าง
อ่า
เพื่อต้องการไอเดียที่มันแตกต่าง
มี8คนทำไมในเมื่อคิดเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ในการทำธุรกิจเนี่ยคนคิดเหมือนกันเยอะนั่นหมายความว่าคู่แข่งก็คิดเหมือนกัน เขาถึงอยากเห็นคนที่แย้งเขาถึงอยากเห็นคนที่มองในอีกมุมหนึ่งแต่การโต้แย้งไม่ใช่ไปทะเลาะนะครับ
อ่า อ่า ครับครับ
เจ้านายผมคนหนึ่งผมเคยถามเขาว่าเก็บผมไว้ทำไม
อ่า
ปากก็ไม่ดี นิสัยก็ก้าวร้าวตอนนั้นผมเป็นเด็กแบบเป็นเขาเรียกว่าเจ้าแบบผู้จัดการมือใหม่บูล้างผลาญพร้อมแทงทุกคนอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
เขาบอกว่าคุณสมบัติผมอันหนึ่งที่เขาชอบ
คือ
ถ้าอยู่บนเรือทุกคนจะบอกเขาไปทางนั้นเลยพี่ไปทางนั้นเลยพี่ผมไม่จะบอกอย่าไป ตรงนั้นมันมีหิน อย่าไปตรงนั้นมันตื้น
คือคุณเห็นไม่เหมือนคนอื่น
ใช่แล้วเขาบอกทุกครั้งที่เห็นแบบนี้มันทำให้เขาต้องชะลอการตัดสินใจ
อ๋อ แล้วก็คิดดีๆอ๋อ
แล้วก็คิดก่อนว่าจะไปหรือไม่ไปไปก็ได้ แต่ก็ต้องเตรียมตัวแต่ต้องเตรียมตัว
แต่อย่างน้อยยังไอคนนี้ยังช่วยดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรขวางอยู่หรือเปล่า
ใช่ ใช่งั้นต้องระวังนะครับเคมีดีถ้ามันเอื้อกับความคิดสร้างสรรค์ด้วยทุกคนพร้อมที่จะมีพื้นที่ในการกล้านำเสนอกล้าแสดงออกเงี้ยผมว่าโอเค
ครับ อืม
แต่ถ้าเคมีแบบเฮ ใช่ลุยครับพี่ดีครับผมเงี้ยไม่ work ไม่
ไม่ดี
work นะฮะ
โอเค ข้อ 5 ทำไมพนักงานดีๆ จะกลายเป็นหัวหน้าที่ไม่เอาไหนได้
ก็เยอะครับมันเกิดจากเขาไม่ได้ถูกฝึกให้เป็นหัวหน้าที่ดีไง
คือเขาเหมาะจะเป็นลูกน้องที่ดี
ณตอนนี้เป็นลูกน้องที่ดีใช่แต่วันที่เราไปให้โอกาสเขามาเป็นหัวหน้านะมันไม่มีใครไปสอนเขาไงว่า
อืม
หัวหน้าที่ดีต้องเป็นยังไง
อ่าฮะ
ความโชคร้ายของหลายๆองค์กรก็คือตัวอย่างหัวหน้าดีๆมันไม่มีด้วย
อ่า
เพราะหัวหน้าส่วนใหญ่คือใช้อำนาจ
อ่า
ไม่ฟังลูกน้องมีอำนาจก็สั่ง
อ่า อ่า
ตามใจนายแล้วก็ลูกน้องก็เหนื่อยปางตายอย่างเงี้ยก็เยอะผมเจอน้องๆหลายๆคนไม่ได้อยากเป็นหัวหน้าพี่
อ่า อืม
แต่อยากเงินเดือนขึ้น
แต่จะอยู่เงินเดือนนั้นมันต้องเป็นหัวหน้าไง
มันมีคนอย่างนี้นะในลูกเพจผมอะเราเคยมีการโหวตกันเขาบอกว่าขอทำงานเพิ่ม
อ่า
แลกเงินเดือนที่เพิ่มเอา
แต่ไม่ต้องการตำแหน่งเพิ่ม
แต่ไม่ต้องการตำแหน่งเหตุผลก็มีทำไมถึงไม่ต้องการตำแหน่ง
เหตุผลคืออะไรครับ
เพราะไม่เคยเห็นหัวหน้าคนไหนดีเลยในสายตาลูกน้อง
อ๋อ
มันไม่อยากเป็นไงเพราะว่าความสัมพันธ์กับคนน่ะเช่นผมอยู่กับพี่มานานแล้ววันดีคืนดีผมต้องเป็นหัวหน้าเพื่อนๆอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ผมก็ไม่อยากเสียเพื่อนนะ
เออ
ใช่ป่ะ
อันนี้มีส่วนนะ
แต่ผมอยากทำงานหนักนะ
เขาอาจจะมีความสุขกับทุกวันนี้แล้วอยากทำงานเยอะๆแต่ไม่อยากไปปกครองใคร
ใช่ พี่ผมขอนินทาคนใกล้ตัวเลยภรรยาผมเหมือนกัน ก็เขาก็บอกเขาเคยบอกแล้วหัวหน้าให้เป็นหัวหน้าไม่เอา
อืม
เพราะว่าเขาไม่อยากมีปัญหากับเพื่อน
อ่า
แต่ให้งานมาเยอะ เอาเงินมาด้วยเอา
เออ แสดงว่ามีคนเหมาะกับตำแหน่งบางอย่างไม่ได้แปลว่าสูงขึ้นดีขึ้นเสมอไป
ตอนนี้รูปแบบการมองว่าใครควรเป็นหัวหน้าหรือไม่ควรเป็นหัวหน้ามันต้องมาวางแผนด้วยเราก็ต้องทำทางให้เขาเรียนรู้ในการที่เป็นหัวหน้าที่ประสบความสำเร็จได้ด้วย
ฮะ อ่า
เขาดีอยู่แล้วในการเป็นลูกน้องและอยู่ดีๆให้เขาเป็นหัวหน้าโดยไม่ได้ช่วยเหลือเขาอะ
อืม
ไม่ได้ทำทางให้เขาเป็นหัวหน้าที่ดีได้มันก็เหมือนส่งคนไปตาย
เราเสียลูกน้องที่ดีไปคน
ถูกส่งคนไปตาย
แล้วได้หัวหน้ากิ๊กก๊อกไม่ดีมาแทนอะไรเงี้ย
ใช่ ถูกเหมือนก็บอกว่าเอาพลทหารมาเป็นนายพลอะ
เขาก็อาจจะไม่ถนัด
เขาเป็นพลทหารแม่นปืนที่เก่งที่สุด
อ่า
ในแคมป์เรานะ
เราก็เสียแม่นปืนไปแล้ว
ใช่แล้วกลายเป็น
หัวหน้าที่ไม่ดี
นายพลที่ไม่ได้เรื่อง
ข้อ 6
ครับ
เราควรต่อรองเงินเดือนยังไงให้ได้ดั่งใจนะแต่ไม่น่าเกลียดนั่นแน่
โอ้โห ผมว่าเวลาจะต่อรองใครเราก็ต้องเข้าใจว่าถ้าเราเป็นเขาอะเราพูดตัวเลขนี้ไปอะ
เขาถึงเรียกว่ามันเป็นเทคนิคไงเขาอยากได้เทคนิค
ผมว่าสุดท้ายอะตัวเลขที่ผมจะบอกพี่อะผมอยากได้เท่านี้ผมต้องทำการบ้านมาก่อนว่าพี่จ่ายได้เท่าไหร่ไง
สูตรรู้เขารู้เรา
คือเราอยู่วงการในธุรกิจไหนก็แล้วแต่เราต้องเดาได้ว่าฐานเงินเดือนมันจะอยู่ประมาณไหนบริษัทนี้รูปแบบโครงสร้างเงินเดือนประมาณเท่าไหร่
แล้วสิ่งที่คุณพูดมันมีเหตุมีผลที่เขาจะรู้สึก
ใช่
จริงอย่างนั้นไหม
เราควรจะต้องทำให้เขาตัดสินใจเลือกเราให้ได้ง่ายที่สุด
ผมรู้แล้วคำถามนี้มันแปลกตรงคำว่าได้ดั่งใจ
มันไม่มีทาง
มันดั่งใจคุณไม่ได้ไง
ใช่มันต้องทั้งเขาทั้งเราได้ดั่งใจ
ใช่ มันไม่มีดั่งใจคนเดียว
บริษัทเขาก็มีมาตรฐานอยู่ดีๆคุณอยากได้ล้านหนึ่ง
เขาก็งงว่าเหตุผลคืออะไรร้าน
เขาให้คุณ ได้ 30,000 นะ
อ่า
มันก็มีแกลบอยู่แล้วมันก็ต้องมามีเหตุผลทำไมผมต้องจ่ายคุณล้านหนึ่ง
อ่า
ถ้าน้องอธิบายได้
อ่า
ว่าคุณค่าที่น้องเคยทำให้ที่นี่โอ้ผมลดต้นทุนให้บริษัท100 กว่าล้านผมลดต้นทุนให้ต้องเอ้ยมันก็มาคุยกันได้แต่อาจจะไม่ได้ถึง1
อ่า อ่า ก็อาจจะได้ก็ได้
ล้านก็ได้
อ่า
ผมว่าวันนี้ถ้าเราอยากได้เท่าไหร่ผมคิดว่าเราควรจะต้องถามตัวเองก่อนว่าเรามีคุณสมบัติอะไร
อืม
ที่เขาจะได้ประโยชน์จากเราแน่ๆ
อืม
ถ้าเขาจ่ายเราที่เท่านั้น
อืม
เหมือนพี่ซื้ออาหารอ่ะ ยังไม่รู้เลยอร่อยหรือเปล่า
อืม
คุณคิดผมเท่ากับมิชลินเลยคุณอยู่ร้านหน้าปากซอยแต่คุณบอกราคาคุณมิชลินนะ
อืม
วันนี้อะไรเป็นหลักประกัน
อืม
ทำก่อนไหมเอาตกลงไหมถ้าผมทำแล้วอร่อยจริง
เออ อ่า
พี่จะให้ผมได้ไหม
อ่า
อย่างนั้นก็ได้นะแต่อย่าหักด้ามพร้าวด้วยเข่าโดยการปิดประตูการเจรจาโดยการที่เราไม่ได้มีแต้มต่อรองอ่ะ
อ่า อืม
เราก็ต้องเหลือพื้นที่ให้คนที่เขาอยากได้เราไปทำงานด้วยแต่ถ้าเราเอาเงินเป็นตัวตั้งหมดทุกอย่างมันก็ end game
ข้อสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
การสร้างผลงานหรือการบริหารความสัมพันธ์กับหัวหน้าอันไหนสำคัญกว่ากันครับ
มันทั้งคู่ผมมีผลงานแต่พี่เกลียดผมชิบหายเลย
คุณต้องมีสองข้อนี้เลยล่ะจริงๆคุณขาดข้อใดข้อหนึ่งคุณก็แย่นะ
ใช่เหมือนกันถูก ก็ไปไม่รอดถูก
คุณเก่งมากผลงานดีมากแต่เจ้าของหัวหน้าเกลียดคุณมากอ่ะ
เราเจอคนอย่างนี้เยอะพี่คนผลงานดี แต่ทำตัวน่ารังเกียจคุณ
บางทีถ้าเขามีคนดีใกล้เคียงเป็นรองคุณนะเขาก็เอาคนนั้น
ใช่ ถูก
เพราะเขาไม่ต้องขี้เกียจมาปวดหัวกับคุณ
ก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องทัศนคติล้วนๆนะก็คือถ้าเราทำงานผลงานดีเป็นทุนน่ะ
อืม อืม
มันคือโชคดีแล้วแต่การที่เราทำพฤติกรรมที่ทำให้คนไม่ชอบเรา มันต้องดูสาเหตุด้วยว่าเราทำไปเพราะอะไร
อืม
หรือมันมีประเด็นอะไรที่ทำให้เราไม่พอใจในที่นั่นน่ะ
อืม
บางทีเราไปกดปุ่มทำลายตัวเองด้วยการที่ไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่ถูกก็ได้นะ
อืม
อาจจะเป็นคำพูดของเพื่อนรักเรา
อืม
ซึ่งแม่งก็ไม่รู้รักเราจริงหรือเปล่า
อืม
มาพูดทำให้เราเอามาเอ้ยนี่ไม่ถูกแล้วเขาไม่ชอบเราเราก็เลยมีพฤติกรรมที่ต่อต้านหัวหน้าอย่างเงี้ย
อ่า
ผมว่าต้องมองนะถ้าเราเป็นลูกเจี๊ยบแม่ไก่ก็ต้องหาอาหารให้เราก่อนนะเรายังหาเองไม่ได้
เรายังไม่แก่ปีกกล้าไม่
ใช่แม่ไก่ก็คือเจ้านายเรานั่นแหละแล้วเราจะไปทะเลาะกับเขาทำไม
ปีกกล้าขาแข็ง
แต่ถ้าเราอยากได้อาหารเป็นเบอร์ต้นๆของลูกไก่
เราต้องโชว์ว่าเราไก่ชน
ใช่เราแบบเฮ้ยกูแข็งแรงเว้ยกูไฟเว้ยเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราห่อเหี่ยวแล้วก็มานั่งรอแล้วเขาก็ต้องให้เราเป็นคนสุดท้ายแล้วเราก็น้อยใจโอ้แม่ไก่ไม่รักเราเลยอ่ะ
อ่า อ่า ไม่รักเราเลย
ก็มันทำตัวเองทั้งนั้นน่ะผมไม่ได้ส่งเสริมให้คนต้องถึงขนาดต้องเอาความสัมพันธ์มาเป็นที่ตั้งแต่เขาเรียกว่ามีความเป็น
ครับ
professional ในความสัมพันธ์ด้วย
ครับ
เรากับเขามาทำงานร่วมกันมันคือคำหนึ่งที่ผมว่ามันต้องใช้ในยุคนี้ หัวหน้าลูกน้อง co-create สร้างบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นตำนานให้กับที่นี่ ไม่ใช่ว่าเราเป็น slave มาเป็นทาสเงี้ยถ้าเราคิดอย่างนั้นปุ๊บเกมนี้จะไม่มีทางประสบความสำเร็จเลย
นี่คือกลไกในการทำงานกับโลกยุคใหม่แล้วท่านผู้ชมลองเอาแต่ละตอนที่เราได้คุยกับ
ครับ
ดร.รพีรัตน์ไปพิจารณาตนเองแล้วกันผมเชื่อว่าคนทุกคนน่ะไม่ว่าคุณจะเก่งยังไงคุณยังมีโอกาสพัฒนาขึ้นไปได้อีก
ครับ ใช่ครับ
แล้วคุณก็จะเข้าใจโลกขององค์กรของคุณได้มากขึ้นอีกแล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม
ครับผม
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ